สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีอยู่ในสำนักงานนะครับ ตอนนี้มาหาเสี่ยอ๊อก หรือว่าจ่าอ๊อก มื้อนี้วันเกิดเพิ่น ก็เลยสิเอาของขวัญมาให้นะครับ บ่รู้ว่าสิอยู่บ่ บ่ทันได้โทรมานะครับ ได้ของขวัญมาให้กันนี่ละ เอาของขวัญนำบ้านแพงนี่ละ ซื้อให้เพิ่น แล้วก็มี เนี่ย มีของที่ระลึกให้พร้อมนะครับ ไป เดี๋ยวลงไปหาเพิ่นพี่น้องนะครับ บ่รู้ว่าอยู่หรือบ่อยู่นะครับ วันนี้แฮปปี้เบิร์ธเดย์เสี่ยอ๊อกนะครับ หรือว่าจ่าอ๊อกนะครับ ไป เดี๋ยวลงไปเบิ่งครับ อยู่สำนักงานครับ เดี๋ยวนี้พี่น้อง นี่รถตู้เครื่องเสียงเฮานะครับ รถเครื่องเสียง รถตู้ลำโพงอยู่นี่นะครับ นี่ทางนี้ก็สิเป็นอันโครงเหล็กเพิ่นเอาลงไว้ เอา ไป เดี๋ยวไปหาเสี่ยอ๊อกครับพี่น้อง คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวสิพาเอาของขวัญไปให้เพิ่นวันเกิดเพิ่นนะครับ มื้อแลงเพิ่นสิเฮ็ดหยังแหน่ก็จั่งว่ากัน แต่ว่าตอนนี้เอาของขวัญไปให้เพิ่นก่อนครับพี่น้อง มา ลงมาลมคือเย็นวีวีแต่บาดนี้พี่น้องเอ้ย สำนักงานครับพี่น้องครับ โอ้ย รถเครื่องเสียงเราก็จอดอยู่นี่แหละ รถตู้ลำโพงนะครับ บรรยากาศร่มเย็นวีวีพี่น้อง หน้า สนง. ไปหาเสี่ยอ๊อกดูอยู่บ่เนาะ จะพ้นก็สิเป็นรถบัสนะครับ รถบัส รถตู้ รถหกล้อครับ อยู่บ่ คนอยู่บ่ นำหาก่อน จารย์นักดนตรี โอ้ คือแป้นดีแท้ เฮือนนักดนตรีแหม แป้นเอิดเติดเลย อยู่บ่น้อ คนอยู่บ่น้อ <laughs> บ่เห็นรถ เมียงเรียบร้อยเลยบาดนี้ รถบ่เห็นแล้วพี่น้อง โอ้ย ตายแล้ว บักอ๊อกนี่มันรถไม่เห็น ไม่เห็นรถต้องไปถามพ่อใหญ่อ้วนแล้วล่ะ <laughs> ตายแล้วเนาะ ใส่แล้วเนาะ คนนี่เนาะ เอ้า อีนี่น้อยนี่ พ่อ ใส่แล้วบักอ๊อก
เกือบว่าบ่เห็น
โอ้ย รถก็บ่เห็น ตายแล้วเด้บัดนี้
เห็นบ่
เกิบก็ โอ้ย ยังมานอนก็บ่มี
เขาคือว่าไปหาอาจารย์ลอยคือว่าซั่น
โอ้ เดี๋ยวโทรหาก่อน มันไปจังไดมาจังไดมาจังไดวะ เอา บักอ๊อกไปไส บักอ๊อกไปไส เดี๋ยวโทรหา
อยู่ใกล้บ้านอาจารย์ลอยอยู่แหละว่าสินะ
โทรหาบักอ๊อกก่อน มันไปไสวะ อะ มาพี่ เออ เจ้าของวันเกิดบ่อยู่ เดี๋ยวโทรนำก่อน บ่ โทรติดไป โทรติดไป
โอ้ย ติดแล้ว แต่ว่าเพิ่นบ่มา
ว่าจังได
เพิ่นไลฟ์สดอยู่พุ้น อยู่บ้านสามหลังพุ้น
อยู่บ้านสามหลัง
นี่เด้ นี่ นี่ นี่
โอ้
นี่ นี่ นี่
สรุปว่าผู้เอาของขวัญมาให้ต้องนำหา
เออ นำหาตัว
นำหาเจ้าของวันเกิดให้พ่อเนาะ
วันเกิดแม่น
เออ พ่ออ้วนว่านำไปหาเอาโลดว่าซั่นว่า อยู่บ้านสามหลัง พุ้นน่ะ นั่งไลฟ์สดหน้าซื่นตาบานเซ้ยอยู่พุ้นน่ะ เออ โทรไปบอกแล้ว เออ พิมพ์ก็พิมพ์ไปบอกแล้ว คอมเมนต์ก็ไปบอกแล้ว เออ เอาซั่น เอา เอาจั่งซี้ เดี๋ยวสินำหาเพิ่นซั่น กูเงิดอยู่ดอกเว้ย เมื่อวานก็นัดกันอยู่แหม
คันบ่เห็นก็ไปกินเอง
คันเมื่อวานก็นัดอยู่แหม
เออ
เออ ว่าเอ้ย เดี๋ยวช่วงบ่ายๆ เด้อ สิเอาของขวัญไปให้ก็บอกอยู่แหม บัดนี้มาฮอดโทรหาบ่รับสายผมพี่น้อง แต่ว่าพ่ออ้วนโทรไป แต่ว่าไลฟ์สดอยู่ ว่าซั่น มันเลยมาเห็นไลฟ์สดแล้วนี่ กำลังไลฟ์สดอยู่นี่ นะ เอา เออ ว่าเอาของขวัญมาให้ ครับ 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 ฮู้อยู่เด้ แต่ว่าหั่นครับ มันเป็นจั่งใดถือกล้องมาพี้บ่ได้ติคั่นดอก เอา คันซั่นกูสิไปหามึงออกเอ้ย <laughs> โอ้ ข้อยก็มีภาระธุรกิจ ข้อยก็สิไปอยู่เนาะ โอ้ย เว้ย มึงดูล่ะ เอาอุตส่าห์เอาพระมาให้ กับอันพิซซ่าจนนั่นเย็นเบิดละพ่อเอ้ย
บ่แซ่บแล้ว เย็นแล้ว
บ่แม่นหยังดอก ว่าสิเอามานี่ละให้มาพ่อพนมพ่ออ้วนกินนำซั่นเด้ ความหมายนั่น เออ ให้พ่อพนมให้พ่ออ้วนกินนำซั่นดอก เพิ่นผัดซัดขลาดไปพุ้น เออ ไปนั่งไลฟ์สดอยู่กับแหบสีพุ้น ก็เลยว่าอันเอามาน่ะ ซื้อมานี่บ่แม่นหยังดอก อันนี้เด้อของขวัญวันเกิดเด้อ มื้อแลงเทื่ออันมันยากสิบ่ได้เอามาให้ซั่นดอกว่า เทื่อมันหลายคน บัดทีนี้เพิ่นผัดบ่อันนี้ซะ เพิ่นไปไลฟ์สดซะ เออ เอาไป เดี๋ยวกันซั่นผมก็สิไปพุ้นละพ่อ เอาไปแวะหามัน ผมก็สิไปหาอันตากผ้าตากแพรผม ครับ
เอาไว้พุ้นละ
เออ คันมันนั่นน่ะก็หามันมาสู่กันกิน โอ้ย ออกเอ้ย พี่น้องเงิดไปนั่งถ่าอยู่สำนักงานเป็นชั่วโมงแล้ว โทรหาบ่รับ บ่ฮู้ว่าอยู่ไส <laughs> บัดพ่ออ้วนโทรมา บัดว่ารับ ว่าซั่นกำลังไลฟ์สดอยู่เพีย บ้านสามหลังพี้ โอ้ ข้อยก็เงิดอยู่ดอกว่า <laughs> เอา เข้าไปเบิ่งดู เงิดคน เงิด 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 อันเจ้าของวันเกิด แต่ว่าผู้สิเอาของขวัญมาให้นำหาเจ้าของวันเกิด โทรหาก็บ่รับนะครับ มันเป็นจั่งใดซั่นเด้ มันคือรับยากแต่โทรศัพท์นี่ซั่นเด้ ก่อนไลฟ์สดก็โทรหาอยู่ มันเป็นจั่งใดคือรับยากแท้ มันบ่ฮู้บ่เห็นว่าไปอยู่ไส ไปนั่งถ่าอยู่สำนักงานเป็นชั่วโมงพุ้นว่าหั่น แนวใดก็ว่าเจ้าของวันเกิด กูว่าสิเซอร์ไพรส์ กูเลยบ่เซอร์ซ้ำดอก
มา มา โอ้
มันเป็นตาหน่ายเนาะ เออ
เออ ขอบคุณหลายๆ
มันเป็นตาหน่ายดีแล้ว แหบสีโทรมา 10 กว่าสายแม่เอา บัดพ่ออ้วนโทรมาผัดรับเราอยู่ บัดกูโทรมาผัดบ่รับนี่แม่ หม่องกูอันหุนหวยนี่
เพิ่งกินข้าวแล้ว
โอ้ย
โอ้ย
กูก็เลยสิเบิดอารมณ์สิให้ของขวัญได้บัด
ว่าสิมาเซอร์ไพรส์
แม่น
เริ่มไปเซอร์ไพรส์
ตั้งใจเฮ็ดคลิปมาพี่น้องสิเข้าไปเซอร์ไพรส์เสี่ยอ๊อกแล้วครับเด้อ เพิ่นสิอยู่สำนักงานอยู่หั่นละ จังซั่นจังซี่ เว้าไปเด้ อยู่บ่น้อคนบัดนี้ ไปฮอดถามพ่ออ้วน จักไปไส ขี่มอไซค์ไปไสบุ ว่าซั่น โทรหาก็บ่รับบัด 88 เทื่อส่งข้อความแล้วก็แล้ว
ผู้รับเหมา โอ้ สวัสดีครับพี่เสียน้อย
คน
โอ้ ขอบคุณหลายๆ ครับ
กูบ่ให้แล้ว
ไม่เอามา
แม้แต่กูสิฟาดเข้าป่านี่แล้วบัดเนี่ย
โอ้ย ดีไหม
กูบ่ให้แล้ว กูหุนหวยแล้ว กูนำหาเบิดมื้อเบิดเว็น มื้อวานก็บอกอยู่แหม ช่วงบ่ายๆ เด้อสิเข้าไปซั่นดอก มันเป็นจังได๋รับโทรศัพท์คือรับยากให้กูถามหม่องนี่ เอา ถามหม่องดู นี่พี่น้องอยู่หลายๆ นี่ เอา
รับโทรศัพท์จังได๋ ข่อยก็
ในบัดพ่ออ้วนโทรมาคือรับซั่นน่ะ
กินข้าวเพิ่งแล้ว
บ่แม่น กูโทรมา 10 สายแล้ว
นั่นแหละ
เออ ส่งข้อความมาว่า เอ้ย มาเอาของขวัญเด้อ มันสิเย็นก่อน ก็เว้าอยู่
เออ
เออ บ่รับ บัดเบิ่งพ่ออ้วนว่าเบิ่งสิโทร บัดพ่ออ้วนโทรมาบัดรับ มันแปลว่าจังได๋ กูอยากฮู้ซ้ำนี่ล่ะ
บ่ ข่อยกินข้าวมาแต่แล้วแหม
กูนี่ผู้คนเอาของขวัญมาให้ กูนำหาเจ้าของวันเกิดนี่แม่ ในหม่องนี่แม่ ออก เออ เอาพี่น้องเบิ่งดู พี่น้องวิเคราะห์อยู่ในไลฟ์สดนี่ เอานี่ เอา
นั่น
ให้พี่น้องวิเคราะห์เบิ่งดู ผมนำหา
เออ
เออ ซื้อของขวัญมาให้ เออ เทิงพระ เสียมาให้วันเกิด บ่ต้องมาแนม กูเต้าให้แล้ว
บ้า มันสิบูด
เออ
เออ
พ่ออ้วนก็ว่า โอ้ย ก็พ่อใหญ่พนมว่าสิกินนำ บ่ได้กินดอก แต่มันไปไสแล้ว ว่าซั่นว่า
เออ
ก็เลยว่าเอาสิพ่อ คันมันเย็นก็ฟาดให้หมาเลยเด้อ ว่าสิว่าสิล่ะ แกงให้หมาเลยซั่นดอก
เออ
เออ พิซซ่าถาดบักใหญ่แม่ ถาดละ 200 300 แม่
โอ้ นี่
มันเป็นตาเหลือใจบ่ซั่น
พลาดแล้วเจ้า พลาด
แม่นบ่แหบสี
พลาดวะ
พลาด
มันเป็นตาเหลือใจได้แหบสี เออ เอาให้พี่น้องเบิ่งนำกันเลยครับนี่
เออ เนี่ย
ซึ่งพระอันว่าสิเอามาให้เป็นของขวัญวันเกิด
ครับ
เออ พระปู่ศิลา เทิงพิซซ่าซื้อมาให้วันเกิด ว่าไปอันเซอร์ไพรส์บักออกกันนะว่า โอ้ย โทรศัพท์มันเป็นจังได๋ มันคือรับยากแท้ซั่นเด้เดี๋ยวนี้ กูข้องใจหม่องเดียวนี่นะ เอาหม่องข้องใจหม่องโทรศัพท์นี่ มันเป็นจังได๋ บัดผู้อื่นโทรมันคือแล่นกินโลด บัดกูโทรมันคือรับยากแท้ เอา
กินข้าวอยู่
บ่แม่น มันต้องมีหยังล่ะ
จังได๋มากันนั่งกินข้าวอยู่บ้านๆ
จันลอยโทรมาตัวนี้ โอ้ย บ่รับดอก เนี่ย เนี่ย เห็นบ่เนี่ย เขานำมานี่ เห็นบ่ แม่นบ่โต ไอ้บอกตัวว่าให้มานำบักออก แม่นบ่
ว่าล่ะ บ่แม่นอาจารย์บ่ทันได้ฮอด
นี่ล่ะ จังซี่ล่ะ เฮาบอกจนได้สั่งบักโตไว้ เอา โตเอ้ย คันเห็นบักออกบอกให้มันมาในเด้อ สิเอาของขวัญมาให้
นั่น
เฮาก็เลยสิบ่ให้บาดนี่
โอ้ย เอาบ่เนี่ย
บ่สิไป เอาสิ เอาให้ตัวดำๆ ตัวไหม
ฮะ
ตัวดำๆ เออ กูสิไปให้ตัวนั้นละ พระนี่ก็จะขึ้นหิ้งไว้ บ่ต้องให้
โอ้ย
เออ มันบ่สนใจหยังหลาย
เอาแน่นี่นะ
เออ มันบ่สนใจหยังหลายก็เลยเสียงสิ
ไปซื้อของให้เพิ่นละบัด
บ่ บ่ต้องนอกเรื่อง
ดีนะครับ
บ่ต้องนอกเรื่องมึงน่ะ พี่ใดพี่น้องไลฟ์สดเบิ่งกันโลดเด้อ เออ เบิ่งเอาโลด
สุขสันต์วันเกิดเด้อ โอ้ ขอบคุณครับ
สวัสดีพ่อไทยครับ
วันเกิดก็บอก
ขอบคุณหลายๆ ครับ
บอกอยู่ว่ามื้ออื่นช่วงบ่ายๆ สิเข้าไปเด้อ เออ เซยตุ๋ยอยู่ เอา ให้มันแล้วมันทั่วซะ
ขอบคุณครับ
เออ
มา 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 เขาไลฟ์สดนี่
บ่เซอร์ไพรส์เซอร์ดากหรอก เอาไปโลด เซาเซอร์ไพรส์แล้ว กูเมื่อยแล้ว นำหาจนขี้คร้านแล้ว
สวัสดีครับ
เบิดอารมณ์สิเซอร์ไพรส์แล้วซะเด้ เบิดอารมณ์เซอร์ไพรส์แล้ว แหบสีเอ้ย
หรือว่าเจ้าสิมาช่วงบ่าย 3
มึงสิบ่าย 3 บ่ายดากอีหยังเดี๋ยวนี้ โทรหามันก็น่าสิฮู้แล้ว ไปโต หนีเฮา ปล่อยมันอยู่นี่ล่ะ
เดี๋ยวเข้าไป เดี๋ยว
บ่ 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 กูบ่ไปไสแล้วมื้อนี้ กูบ่ได้แล้ว กูหุนหวยแล้ว ผู้ใดแน่อยู่นี่บัดนี้ เอ้า ผู้ใดอยู่นี่นะ คือกางเต็นท์กางหยังคือดีแท้ ป๊าด บรรยากาศไหม เต็นท์ผู้ใดแหบสีนี่ ป๊าด เต็นท์กับคนแม่มันคือผสมกัน <laughs> เต็นท์กับคนแม่นมาผสมกันแท้ ตายแล้วบักตู้ว่าสิว่านอนนำ มันสินอนได้นี่ บ้านหลังนี้เคยอยู่ตั้งแต่ที่แรกๆ บ่ได้พี่น้องนะครับเนี่ย โอ้ ยังจื่อได้อยู่นี่ ซุมื้อนี้เป็นบ้านของทีมงานเพชรลำเพลินเฮาคือเก่านี่ล่ะนะครับ ตรงนี้
5 บาทกับพ่อเอ็มเลยนะ
โอ้ย ใบกะเพรานี่แหละ มันแซ่บใบกะเพรานี่แหม บาดนี้วันเกิดวันเกิดนี่สิเฮ็ดจังได๋เนี่ย ผู้เขาเจ้าว่านี่ ซุมอยู่ในสำนักงาน พวกอ้วนพวกหยังเพิ่นว่าจังได๋นี่ สิเฮ็ดหยังกินหยังมื้อแลงนี่ เอา สิเฮ็ดหยังแนวกินแนวอยากจังได๋ ตัดสินใจไปไหน ค่ำไปแฮงแล้วนี่ก็สิบ่าย 3 แล้ว
ถ้าได้มีทุนมีฮ้อนนี่แหล้ว
โอ้ย เอาว่ากันไปซั่น
จังว่ากัน
เออ พากันนั่งไล่อยู่นี่ล่ะซั่นน่ะ
แม่นครับ
ตาเหลือบมองอยู่นี่ล่ะ คันแม่นงูกัดกูแม่นกูตายปะ
ขอบคุณตาลอยหลายๆ
บ่ต้อง บ่ต้อง
ขอบคุณหลายๆ เด้อ
คันแม่นงูกัดออกเอ้ย งูกัดบ่ซอยกูแน่ออก เรียบร้อย กูโทรมา 10 สายบ่รับ เรียบร้อย เพิ่นกูตายแล้วนะ ตายที่มือซื้อกู <laughs> เออ เอา ว่ากันไปพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง 111 ท่าน
ปาด งัวผู้ใดนี่
เข้าร่วมอวยพรวันเกิดเจ้าได้นะครับ
บ่แม่นเขาเจ้านำมาเบิ่งข่อย ข่อยบอกว่าข่อยสิเข้ามาสะ ข่อยสิเข้ามาสะเสี่ยอ๊อก เขาเจ้านำมาเลย
บ่ แล้วเอาอะไรส่วนเปลี่ยน
พ่ออ้วนว่าไปเลย ว่าซั่น พ่ออ้วนว่าบ่ไล่ เราถ่ายคลิปนี่แล้ว
โอ้
เออ บ่ต้องเซอร์ไพรส์เซอร์ดากแล้ว เนาะ แหม บ่ได้นั่งอาบตามอยู่บ้านพี่น้องเอ้ย เออ ว่าสิถ่ายรูปคู่กับพระคู่กับพิซซ่า บ่ถ่ายหัวมันดอก ถ่ายอยู่บ่ ถ่ายบ่รูปนั่น
ถ่าย ถ่าย
โอ้ยเนาะ <laughs> เอา โอเค พี่น้อง คลิปนี้เอาส่ำนี้ล่ะครับ แฮปปี้เบิร์ธเดย์เสี่ยอ๊อก แฮปปี้เบิร์ธเดย์จารย์อ๊อกเพิ่นนะครับ เอา สมใจปรารถนา ให้ได้ลูกได้เมียไวๆ บาดนี้ มื้อแลงมันย้านมันยาก ข้อยก็เลยมาให้ก่อน
เออ
มื้อแลงมันสิยาก เพราะว่าเทื่อเพิ่นสิเป็น โอ้ รับแขกรับหยังเด้ มื้อแลงเนี่ยมันสิหลายอันหลายแนวนะ ข้อยเลยเอามาให้ก่อนหมู่ เออ
โอ้
มา
ได้ยินข่าวว่าเขาจะจัดกิจกรรมอิหยัง จับสลาก
ได้ยินข่าวหยังอีก ข้อยสิฮู้จักนำเจ้าติ
แม่ อสม. จะว่าจะจับสลาก
โอ้ย มึงก็คุยกันโอโลดกับเมียมึงหั่น
โอ้ยเนาะ
สวัสดีนะครับ
จับสลากสเลิกหยังอีกละ
จับสลากกันของขวัญปีใหม่ว่าซั่น
จักเฮ็ดเขาเฮ็ดโลด เขาบ่เห็นบอกข่อยแหม ข่อยบ่ได้มีความหมายกับเขาเด้ เขาบ่ได้บอกได้แจ้งข่อยจักเทื่อเด้
โอ้ย
ก็พากันเฮ็ดเอาโลดปัง เขาเคยแจ้งข่อยจักเทื่ออยู่ติเจ้าว่า เออ มีหยังบ่ได้บอกข่อยจักเทื่อดอก เจ้าบอกผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเอาโลดเด้อ ผู้ใดสิเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดโลดบาดนี้ซั่นดอก ข่อยสิเซาแล้ว ข่อยสิลาออกจากอันหัวหน้าตลกแล้ว ข่อยสิเซาเป็นแล้วบาดนี้ซั่นดอก
เออ
ให้เขาเป็นโลดว่าจั่งซี้ล่ะ
จั่งว่ากัน
จั่งว่ากัน ให้เขาเฮ็ดเอาโลดบาดนี้ ข่อยสิมาเป็นลูกน้อง ข่อยจั่งสิบ่ได้คิดเรื่องตลก ข่อยจั่งสิบ่ได้ปวดหัวซั่นดอก เอาถ่ายรูปก่อน บ่เห็นหุง เออ ใส่ละคนน่ะ โอ้ย พระกับมันถือไกลโพดนี่แหม เออ เอาเด้อ ถ่ายก่อนเด้อ หนึ่ง สอง สาม ไป จวด โอเคครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยว
มันๆ ปังๆ เออ เราบ่กินแล้วล่ะ เราบ่
ไป